สิ่งที่เคยผิดหวังช่างมัน จริงๆเพลงนี้ไม่เคยฟังนะ
เลย
หนึ่งตัวตนหนึ่งคนชีวิตแสนสั้น รวม คงไม่ตายลองดิลองดิ
พี่มุกช่วยน้องร้องหน่อย
เร็ว ธรรมดาเวลาฟ้าครึ้มเมฆมน พายุฝนอยู่บนฟากฟ้า คงไม่นานตะวันส่องแสงแรงกล้าเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็น
ไม่ขำแล้วไม่ขำแล้ว
อย่าครับสิ <laughs> กาวีเราไม่ออกอะ
ไม่ใช่
สงขลาชัดเจนครับเสียงสีเสียงโอเคชัดมาก
ขำน้องขำ
โอ้แล้วโอ้สามร้อยอนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับ อ่ะต่อต่อต่อ
เอาต่อ
ส่องให้ฟ้า งดงาม
ให้มันตายไปกับใจครับใช่ไหมมีเพลงนี้ใช่ไหมคะ
ฮะให้ใจไปกับใจ
เพลงนี้ใช่มีไหมไม่ใช่ใช่มีที่นันเคยเล่นกีตาร์
มันไม่มีมันไม่มีตัวหนีบอะมันยังมาเสียงต่ำมาก
อ๋อ อ๋อไม่ไม่มีตัวนี้
ใช่มันหากตะวันยังเคียงคู่ฟ้าเดี๋ยวร้องก็ได้ครับไม่เป็นไร จะมุนมาสิ้นหวังทำไม เออผิดผิดคีย์
คุยกันได้ค่ะแถววัดมีอะไรบ้างคะ
ผิดคอร์ด เป็นไรนะ
เออพี่มุกช่วยน้องก็ได้
คุยกันได้ค่ะแถวแถววัดมีอะไรบ้างคะตลาดสถาน
คุยได้เลย
ผมไม่รู้
ที่ที่
อันนี้น้องนันไม่รู้เพราะว่ามาแล้วมาวัดเลย
ผมก็ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะ
confirm
ที่ซ้อมทุกวันเพื่องานนี้
ขออภัยนะผมเล่นไม่เป็นเท่าไหร่
ฝึกไว้ฝึกไว้ งานสิบแปดพฤศจิกาที่กาญจนบุรี
สิบแปดเนี่ยยังไม่รู้ร้องเพลงเลยเนี่ยช่วยช่วยอ่านช่วยอ่านเนื้อเพลงนะยังไม่ร้องรู้ร้องเพลงเลยนะเพลงเนี้ย
เนี่ย
เรือตัวครับผม ก็ซ้อมทุกวันเพื่องานนี้เอง
งานของพี่ของเอ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่ ไม่ได้ซ้อมเพื่องานนี้เลยอันนี้แบบไม่รู้ทำอะไรจริงๆนะผมไม่รู้จะคุยอะไร เพราะปกติเรา
งานที่สะพานแขวนเอสะพานแม่น้ำแควของพี่แขกจะขึ้นร้องกี่โมง
<coughs> ไม่รู้จะคุยอะไรไงก็เลยแบบเล่นกีตาร์ให้ฟังดีกว่าเล่นกีตาร์แบบมั่วๆเนาะว่าเอามา ฝนจะตกคีย์เนี่ยมันดังฝน ฟ้ายังส่งข่าว ที่ผู้หญิงต้องร้องเนี่ย
คน ข้างๆช่วยลูกชายแม่ร้องด้วยจ้าอ๋อ
ให้เมฆเขาทาง
คนข้างๆเป็นพี่มุกนะคะเป็นอาจารย์
ลอยมา
อาจารย์ในสถาบัน
สื่อสาร ก่อนจากเปียงปอนยังพอ หลบทาน ฟ้าฝนนั้นยังมีน้ำใจ อายบ มี น้ำใจคือฟ้า ก่อนจากจากลา ก็ช่างง่ายได้ ฝากเพียงข้อความมาตัดเยื่อใย ด้วยคำง่ายๆว่าจบกัน เสียที เคยบอกไอ้แล้วว่าน้องบอกเคยรักใคร ตั้งหลักหัวใจ รับความผิดหวังบ่ทันทัน คำว่าฮัก เคยฟังจากอ้ายเท่านั้น เผลอใจวาดฝัน ถึงมาอยู่ในวันนี้ จะเก็บอ้ายไว้ในทุกหยดน้ำตา ที่จะไหลมาจากนี้ชั่วชีวิต จะจดจำอ้ายแต่สิ่งดีๆขอเก็บฮักนี้ ให้ตายไปกับใจ อืมพอแล้ว
แม่แม่บอกว่าร้องปกติก็ได้
อ้าวมันแล้วปกติยังไงอะ
ไม่ใช่แบบแบบไม่ต้องไม่ต้องมีกีตาร์ก็ได้ไง
เออไม่เป็นไรมีมีมีก็ได้ค่ะ
มีก็ได้
ถ้ามีกีตาร์มันก็แบบดูแบบ
ใช่
นั่นไปแล้วเราก็คอคอไม่ไงคอไปถูกพีไปใช่เนาะ
เออเออ
เนาะ
ลอง
อ่ะอ่ะโอเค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 
อภัยกันได้อยู่นะ มือมันที่คือถ้าถ้าสมมติว่ามันมีตัวนี่มันจะ
คาโปเหรอ
คีย์มันก็จะขึ้นขึ้นไงมันก็เข้ากับคีย์เราไงอันนี้ถ้าเราล็อกคีย์ผู้หญิงมันสูงมากไง เมื่อไม่มี คนที่ดีกว่า ก็ถึงเวลา ที่น้องต้องไป บอกกับตัวเองว่าให้ตัดใจ ก้อนความหวั่นไหวก็จุกใจ ทุกที เคยบอกไอ้เลวว่าน้องบอกเคยรักใคร ตั้งหลักหัวใจ รับความผิดหวังบ่ทัน คำว่าฮักเคยฟังจากอายเท่านั้น เดี๋ยวมันดับ เผลอใจวาดฝัน ถึงมาอยู่ในวันนี้ จะเก็บอ้ายไว้ในทุกหยด น้ำตา ที่จะไหลมาจากนี้ชั่วชีวิต จะจดจำอ้ายแต่สิ่งดีดี ขอเก็บฮักนี้ ให้ตายไปกับใจ จะจดจำอ้ายแต่สิ่งดีดี ขอเก็บฮักนี้ ให้ตายไปกับใจ เพราะอย่างเดียวก็ได้ลูกอ่ะ
อุ้ย จบด้วยอ่ะเพลงเนี้ย
อ๋อ
ต้องตบมือให้ เชิญลเชิญทำบุญกฐินอีกรอบนึงก็ได้มั้ยบางคนเพิ่งเข้ามาใหม่
อ่ะ สวัสดีครับสวัสดีสำหรับคนที่เข้ามานะเวลามาไลฟ์สด งานกฐินนะครับงานกฐินสามัคคีของวิทยาลัยนอร์เทิร์นตาก แล้วก็วิทยาลัยนอร์เทิร์น นครราชสีมาแล้วก็ปทุมมหาวิทยาลัยปทุมธานีนะครับเราร่วมกันทำบุญวันนี้ทอดกฐินนะครับที่วัดขะเจ้าจังหวัดเชียงใหม่นะครับผมเรามาสร้างบูรณะองค์พระธาตุเจดีย์ที่อยู่หลังผมนี้นะครับ <coughs> แค่นี้ก่อน <laughs> ขอเพลงเลยเอา วันนี้ผมไม่ไปถึงเวลาหรือยังครับ
ยังยังยังไม่ถึงเลย
อ๋อเหรอ
ยังค่ะยัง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  เพิ่งไลฟ์ได้แบบ <laughs> ถึงเวลาหรือยัง
รีบจังวะ
<laughs> ใจเย็นๆนะ
ใจเย็นนะ
เดี๋ยวขอขอนอนผีเสื้อ เดี๋ยวหาหาเขียน อ๋อก็ว่ายังไม่มีไม่ มันมีแค่นอนอ่ะก็ว่าอยู่มันไม่ขึ้นนะ เป็นแค่นอน เดี๋ยวเราหาคีย์ซีก่อน สักครู่นะครับ โอเค อ้าว มันไม่คิดได้ไงเนี่ย
แถวแถววัดขะจาวมีร้านอาหารเหนืออร่อยชื่อร้านบ้านไร่ยามเย็น
อ๋อเหรอครับโอเคครับ
บรรยากาศดีมาก มีวงเบญโจเล่นให้ฟังด้วย
เป็นแค่นอน ไร้ค่า ใช่ไหม แค่นี้เนาะ
อืม
แล้วก็ไม่ไม่ได้ครับใช่ ดังเกินดังเกิน ที่หลงลืมตาพอละครึ่งเพลงพอแล้วครับ เอาเอาเอา
ให้ถามว่าพระมีกี่รูป
พระมีรูปเดียวครับพระมีรูปเดียว
เจ้า เจ้าวาดค่ะท่านเป็นเจ้าวาด
พระเป็นเจ้าวาดนะครับมีเจ้าวาดรูปเดียว
จำวัดรูปเดียว
ไม่เคยคิดมองตัวเองจนชีวิตเจ้านอนก็ตายลงไป ยอมทำไปแม้ไม่มีใครจะมองเห็น หล่นร่วงลงไปทอดกาย เป็นปุ๋ยดิน อืม
ว่าจะ
สวัสดีหกร้อยห้าร้อยเก้าสิบเก้าคนนะครับเรามาเอาขอบคุณครับแม่
วันไหน
รับเพลงตัวเองให้ดีก่อนเนาะ
ตอนนั้นอย่าลืมบอกว่าบอกอย่าลืมบอกแม่แม่ว่าพอดีผมจะสอบปลายภาคแล้วอ่ะเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะอย่างเงี้ยอย่าลืมบอก <laughs> หายหายหายไปก็ผมอ่านหนังสืออยู่นะครับบอก <laughs> สิ้นเดือนนี้สอบปลายภาค
เขาลุยเนี่ยผมได้ยินแล้วเนี่ยคุยอย่างเงี้ย
อ๋อเหรอ
<coughs> ครับ
เอาก็พูดรู้กับพูดเองไงอาจารย์พูดกับนันพูดไง
เออ
มันก็พูด
สอบไปภาคก็เลิกสอบอีกแล้วเนี่ย <laughs> มันก็ได้สอบไปแล้ว <coughs> ใจแอบเหงา ในห้องเช่าข้างโรงงาน
ได้แล้วค่ะ
คนไกลบ้านใจลอยไปถึงบ้านเรา จบแล้วครับเพลงนี้
อ้าว
<laughs> สั้นมาก เงนมองจันทร์ ผ่านทางหน้าต่างห้องเช่า จันทร์ไม่เต็มดวงดูเงา ดูเงา ช่างเหมือนเราที่ไม่มี ใคร ไปแล้วเราเราเราก็ไม่ค่อยถูกมีคนเข้ามาดูอยู่ โอเค ซับถามเข้ามาได้นะเมียเลยครับแม่รูปโล รวมทำบุญแล้วสาธุครับแม่สาธุอนุโมทนาบุญกับทุกคนนะครับ หายฉัน <laughs>
เพราะครับ
อ๋อมาใกล้ๆดีกว่า มาคุยกัน พร้อมมากครับขอบคุณครับอือหือพอเรื่องแหมรู้แหละว่าแบบกำลังใจเนี่ยให้รู้เลยแหละ
ไม่ทำหน้าคิ้วขมวดนะครับ
ให้เครียดเหรอ <coughs> เธอคือดูใจดีกว่าร้อยแม่แม่ดีกว่าเนาะ ขอบคุณก็ที่มาทำครับผมยินดีครับแม่เดี๋ยวร่วมทานด้วยนะครับ คนละบาทสองบาท ใช่ครับ
ขยับไหมแดดมันขยับ
โควิดไม่มีแม่แม่เต็มวัดแน่นอนใช่ครับถ้ามีโควิดนี่เต็มแน่นอนผมว่า อืมแสงเข้ามาพอดีเหลือเกิน
ขยับไหม เออใช่ปะ
เดี๋ยวผมขยับ แสงเข้าน้ำแล้วเราช่างไปไปไป
เอ็นดู
อนุโมทนาบุญสาธุครับสาธุโมทนาบุญกับแม่ทุกคนนะที่ร่วมกันบุญนะมีสองสามคนให้กำลังฟัง สิ่งที่สะสม จากการคบกันผ่านมา เขียนแทนด้วยคำว่า เธอคือดวงใจ
แม่แม่ถามว่าวันทอดกฐินมาร่วมไหม
ผมยังบอกไม่ได้ครับแม่เดี๋ยวเราบอกว่ามาเดี๋ยวไม่ได้มาเนี่ยเนาะ เอาไปนว่าใครที่สะดวกที่มา ในวัดก็มาได้เลยนะครับแต่สิแต่ ตัดผมใหม่ถูกต้องแล้วครับแม่ครับไปตัดผมใหม่มาเรียบร้อยครับผม อนุโมทนาบุญกับสุทุกคนอารมณ์ พี่เราได้พัดลมอ่ะ
หืม พัดลมเหรอ
โอ้ย ตายลมพัดลม
<laughs> ได้ยินว่าพัดลมอีก ตากแดดฆ่าเชื้อโควิด
ผม <coughs> ร้องไม่ไม่หมดอ่ะร้องได้ไม่ถึง ก็ไม่เป็นไรนะพอไม่พอไม่รู้แม่ก็ต้องฟังอ่ะนะผมร้องเล่นผม
จำมั่มขึ้นนะ
<laughs> เล่นได้แค่นี้จริงนะ
จำมั่มขึ้นนะ
เล่นได้แบบเล่นกีตาร์แต่ก็ยังดีกว่าช่วงแรกนะเล่นแรกผมแบบ ผมเป็นคนที่ไม่ฝึกเล่นกีตาร์เลยเล่นแล้วเบื่อมากก็ ไม่เป็นไรนะใช้ให้เวลาผมนิดนึงนะเดี๋ยวสักปีนึงก็น่าจะโอเคกว่านี้นะ <coughs> เพราะว่านี่เล่นได้ประมาณเดือนนึงก็ไม่ได้เล่นทุกวันอ่ะเนาะเล่นทำเล่นได้บ้างอ่ะ ลมไม่ลมเจ้าผ่านพัดลมเจ้าผ่านพัดพาผู้คนมาจากฉัน <laughs> พอแล้วเราไม่ได้ละ จริง เพลงนี้
ไม่เป็นไร แม่ถามว่าชิมข้าวซอยร้านเสมอใจหรือยังครับ
<coughs> ก็แต่ใดไปแอวตั้งใดกัน เราก็ไปด้วยกันถึงวันแสนม่วนใจ พอพบรู้จักสาวเจ้าเจ้ามาทำอะไรอย่างงี้วะ คงบ่เท่าใดไอ้ก็ไปเอาอกเอาใจแต่เขา จริงมันต้องกาวพี่นี่เนาะแต่กาวมันเป็นไง เราเอาดีดแล้วกันตีแล้วกัน
ก็ลองลอง
แค่เพียงบ่เหมือนเจอกันเป็นแล้วกะหูจักเพียงหน้าตาหูใจเป็นหรือเปล่า ถึงวันปันนี้พอใจมาคอยเฝ้า เป็นจะอีแล้วคงบ่ดีไปไว้ใจ
น้ำด้วยนะคะ <laughs> ทานน้ำก่อนไหม
เคยกินผักกาดจอบ่เคยกินพิซซ่า เชื่อจะได้
เรา cheer up กันเองนะคะเราอยู่แค่นี้
บ่เหมือนหันนางลังแปล ไอ้จะอู้จังใด บ่ออก ก็บ่ได้ห่วงชนอีหยังวุ่นวายเป็นแค่เพียงเสียดายข้ากลัวอ้ายโดนหลอก เป็นคือกับอ้ายจังใดก็บ่บอก เป็นใจอีแล้วคงบ่ดีไป
อ๋อ อ๋อ เดี๋ยว
พอละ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 
เหรอยังแต่ยังไม่ถึงเวลานะคะนั่นนะ
เอาไม่เป็นไรเดี๋ยวคุยเอาพอละผมว่าเหมือน
ตอนสิบนาทีก็ได้
พอละโอ้ก็พอดีแล้วครับแม่หิวแล้ว
อ๋อหิวใช่ใช่ อันนี้ของน้องค่ะลูก
โอ้ยมาได้ทำเวลาจริงๆขอบคุณครับ
มาได้ทันเวลาจริง
ชามุกต้องหลอดใหญ่นะลูก
ครับผม จะได้กินมุกได้ใช่ไหม
ๆอ๋อได้นะคะขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวชามุกมีมันต้องหล่อใหญ่จะได้กินมุกได้
ฮะ
<laughs> มุกอย่างนี้
เนี่ย เสียงขึ้นเยอะมาก
ทำไม
เอ๊ะ
แต่แต่พี่มุก
อืม
เฮ้ยมุกเสริมมุก
ใช่ค่ะ จริงๆเรามากันหลายคนนะคะ เราไม่ได้มากัน <laughs> เราเรามากันอาจารย์มาหลายคน
เห็นเห็นมีแค่นี้ อ้าว
ค่ะพระอาจารย์
แล้วแล้วจะเก็บได้ปะ
ฮัลโหล
พี่รวม
อ๋อเก็บได้ค่ะ
พี่รวมทำบุญแล้วขอบคุณครับสาธุครับ
ค่ะขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ
ขอบคุณแม่ทุกคนนะครับขอบคุณร้อยหกร้อยยี่สิบห้าคนนะครับ
ยังไม่ถึงเวลาเลยอีกนิดอีกนิด
จริง
ยังยัง
น้องผมยังไม่ได้ไปครับ
อ๋อครับครับครับ
ต่อทุนงาน
ครับพี่กลัวทำไมลอยกันไม่ พี่เราไม่เป็นน้องพี่หลีไม่เป็น งั้นในวันนี้แบบเออก็เลยนะ
เถียงอาจารย์แล้วค่ะแม่แม่
วันนี้มาแอบเงินเนี่ยเจ้า
กินกินข้าวหรือยังคะ
ยังไม่ได้กินข้าวเย็นครับข้าวเช้ากินแล้วครับแม่
ขอบคุณค่ะ อะไรนี่ตาแข็ง
กาแฟ
โอนบัญชีไหนลูก
ตัวมาชื่อไหนครับ
บัญชีนี้ครับบัญชีที่ปักหมุดนะครับบัญชีที่ที่ผมปักหมุดไว้ให้นะครับ อ่ากรุงเทพนะครับชื่อกฐินวิทยาลัยนอร์เทิร์นนะครับผม <coughs> นะ อ่า รู้สึกว่า location สวยงามวันนี้นะครับ location วัด location เอ้ยไม่ใช่ location ผู้ผิด อ่า background อืม
เดี๋ยวพระอาจารย์เรียก
กินเสือแน่อ้วนขึ้นนี่เนาะ แต่เสียมันมันมันแดดมันเข้าหน้าไงมันก็เลยมองไม่เห็นทำไมมันหน้าจอมันมืดจังนะ
อ่า
ไม่ปรับไม่ปรับแสงเหรอ ครับมันไม่ปรับแสงให้อัตโนมัติหรอเนี่ย
น้องนัน
ครับ
หลวงพ่อฝากให้นันบอกว่ารบกวนใส่เลยให้ให้ได้ไหมสาธุอ่ะ
อ๋อ สาธุครับ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
อ่าอันนี้
แล้วพ่อฟังครับผม
อันนี้ ท่านท่านบอกเลยว่าอันนั้นให้นันไม่เหมือนกันน่าจะไม่เหมือนใช่ค่ะ
ไม่เหมือนครับครับผมครับผมมีสามเม็ด
เออใช่ใช่ไม่เหมือนไม่เหมือน
สาธุการนมสาธุใส่แล้วแบบ
ปลุกเสกเรียบร้อยแล้วนะคะ
โอเคแล้ว
แม่ถามว่ากินน้ำพริกหนุ่มแคบหมูไส้อั่วหรือยัง อยู่บางอยู่บางเหนือ
กินนะพี่หนุ่ม กินเรียบร้อยเลยครับเรียบร้อยโอ้สวยงาม เนี่ยได้ได้ละ ได้ของได้ของดีแล้วได้ของดีจากวัดละ
ใช่ใช่
อ๋อ มีรอบเรานะครับ เหมือนเหงาแล้วสองคนเนี่ย <laughs> นั่งกันเนี่ย
ไม่เรามาหลายคนนะอย่ามาดู
นั่งกันสองคนเหมือนเหงา
โอเค จริงๆเรามาหลายคนเดี๋ยวถาม
เนี่ยบรรยากาศ รอบๆนะครับ ไอ้หูตัวอยู่ว่าไอ้ผู้ให้ สิเหตุจังใดนะหัวใจมันหัก
อืม <laughs> ไม่จบสักเพลง แล้วอยากร้อง
แม่ถามว่าไปเที่ยวไหนต่อหรือเปล่าครับ
ไม่น่าไป
เพื่อนเป็นกับเองไม่ใช่เพื่อนนะเขาเป็นอาจารย์ครับเขาสอน
หน้าเด็กใช่ไหมล่ะ
เป็นอาจารย์ใช่ใช่มาหลายคนมาหลายคน
สวัสดีทักทายครับ วันนี้วันธรรมดาแต่คนดูเยอะ
อืม
สวัสดีครับ สวัสดีครับแม่
<laughs>
แต่แล้วเดี๋ยวเริ่มมาเยอะแล้วนะ
บอกได้มีแม่แม่มาบางส่วน
มาได้มาได้ครับ
แต่ว่า อย่ามานะคืนนี้ครับเดี๋ยวผมจะกลับแล้วครับ เยอะ อืม อ่ะไม่อาจารย์ห่วง iPad อาจารย์นะไม่ใช่ <laughs> เดี๋ยวอาจารย์ช่วยแป๊บนึงแป๊บนึง
เส้นทางที่ฝันมีแต่สัญญาณอกหักแก่ยันตักสินอะไรนะ
อารมณ์ดีอารมณ์ดี
เดี๋ยว
เนี่ย
เดี๋ยวค่อยถ่ายมานะ
อารมณ์ดีค่ะ
เนี่ยตามได้สดลงมาเนี่ย
เดี๋ยวเล่าให้ฟังเล่าให้ฟังน้องเดี๋ยวเล่าให้ฟังที่พี่เล่าให้ฟังแบบเนื้อสดๆเลย
<laughs> ร้องให้ฟังแต่
เพลงพี่กบเพลงพี่กบ
แต่พี่ร้องไม่จบหรือเปล่า
โอ้โห วัดอยู่อำเภออะไรครับ
คนอย่ามาแม่
วัดอยู่อำเภออะไรครับน้องนานวัดอยู่อำเภออะไรครับตอบให้หน่อยเร็ว
อำเภอเมืองครับ อำเภอเมืองครับ
อำเภอเมืองจังหวัดอะไรครับจังหวัดเชียงใหม
จังหวัดเชียงใหม่ครับ
่ นันนันบอกอาจารย์ที่วิทยาลัยนี่ดิร่วมทำบุญกับผมนะครับอาจารย์ผมรู้ว่าอาจารย์ดูอยู่หลายคนเลย
ไม่ได้เจอหน้านานนะโยใกล้ๆ
อาจารย์ที่วิทยาลัยมีไหมครับอย่าลืมนะอาจารย์วิทยาลัยนี่ต้องเป็นหัวหน้านะครับต้องเป็นหัวหน้าในการทำบุญนะครับ
นานแม่สวัสดีครับ
เดี๋ยวบอกเขาที่ว่าช่วยทำบุญ
ช่วยช่วยทำบุญหน่อยครับ
อาจารย์ที่วิทยาลัยดูหลายคนเชื่อค่ะ
ครับอาจารย์ส่งอาจารย์นี่อาจารย์นี่ต้องต้องช่วยแล้วแหละ อาจารย์นี่